เชื่อมอะไรฮะ
คุณประยุทธ์เป็นบิดาของประเทศมั้งผู้เริ่มต้นทุกอย่าง
อ๋อ
ทุกอย่างจะไปอธิบายอะไรจะไปสตาร์ทที่ประยุทธ์ไง
ครับครับ นะฮะ ขอโทษนะพลเอกประยุทธ์แกนั่งเลี้ยงหมาอยู่ที่บ้านแกเงียบๆดีๆอยู่แล้วแกก็คงไม่ happy หรอกอยู่ดีก็
มีคนไปพูดถึงแก
ทำให้คนดึงแก ใช่ไหมดึงแกมาเป็นแหม
แต่
ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีก
อันนึงก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยมันวัดผลคือจีนยังไม่ได้เปิดประเทศในเวลานี้ของปีที่แล้วเนี่ยจีนยังไม่ได้เปิดประเทศเพราะนั้นตัวเลข 6,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่วัดจากปีที่แล้ว
ใช่
นี่ก็ต้องเข้าใจแต่ว่าผลจากวีซ่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ย3 สัปดาห์ต่อจากนี้แหละเพราะว่าเมื่อมันเปิดประเทศมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะดูกันว่าในช่วง high season ของคือหมายถึงว่าเป็นช่วง golden month ของ
วันหยุด
Golden Week เนี่ยตุลาคมนี่แหละครับแล้วก็
จีน จนถึงตรุษจีนเลยเนี่ย
นะ
จนถึงตรุษจีนเนี่ยจะเป็นยังไง
ช่วงนี้จีนจะเข้ามาเยอะแล้วมันจะเข้ามาเยอะอย่างมีนัยสำคัญอันเป็นผลจากวีซ่าฟรีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเห็นกัน
ครับ
นะฮะคือมีหรือไม่มีมันก็ดีไหมมันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วอะถูกไหม
ดีกว่าใช่
นะฮะ
เอาแค่ 4-5 ข่าวที่เราอ่านกันเนี่ย อาจจะเหมือนเป็นข่าวงานของรัฐบาลแต่ผมว่ามันก็เห็นภาพโครงสร้างหลายเรื่องแล้วนะฮะที่อาจารย์วิโรจน์พูดเนี่ยภาพรวมใหญ่ก็คือว่าแผนจัดการน้ำเนี่ยเอายังไง
อืม
เราไม่ได้ลงทุนกับการจัดการน้ำสักเท่าไหร่ยังเป็นรูปธรรมในตลอด
นะ
ครับ
10 ปีที่ผ่านมา 9 ปีที่ผ่านมา
นะ เราเห็นแต่บิ๊กป้อมไปอะแต่เราไม่เห็นว่าบิ๊กป้อมไปแล้วไปทำอะไรให้เกิดขึ้นมาได้อย่างเป็น
อืม
ใช่เราเห็นระบบราชการที่ยัง
ระบบใช่ไหมฮะ
ยังไม่ตื่น
เป็นระบบราชการแข็งตัวใช่ยังไม่ตื่นที่เมื่อกี้ใช้คำนี้ใช่ไหมฮะเราเห็นสสที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านแบบตรงไปตรงมาไม่ได้ก็ต้องผ่านกันไปหลายทอดแล้วมีความเสี่ยงว่าจะแปลว่าเข้าไปยุ่งกับฝ่ายบริหารหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เราเห็นถึงกองทัพที่ไปทำงานสาธารณภัยทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่อันนี้ก็ต้องเตือนว่ารัฐบาลในระยะยาวเนี่ยเฉพาะหน้ามันก็โอเค
ต้องเพิ่มอำนาจไปให้ปภ.
แต่ระยะยาวแล้วต้องไปเพิ่มอำนาจเอาอะไรล่ะเขาเรียกกลไกเครื่องมือของกองทัพเนี่ยไปอยู่ในมือท้องถิ่นซะ
อืม
เพื่อจะให้เขาได้มี
ทำได้เร็วขึ้น
ทำได้เองด้วยนะ
ทำได้เร็วขึ้น
นะ
ครับก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นหรือว่าหน่วยงานที่จะดูแลภัยพิบัติที่เราเคยคุยกันว่ามันจะมีการบูรณาการอย่างจริงจัง ก็ยังไม่เห็น
นะฮะก็ต้องทำให้เกิดให้ได้แหละนะครับ
นะฮะ ครับ ขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ทุกคนก็กำลังเฝ้ารอว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยจากการท่องเที่ยวจะมาจากนักท่องเที่ยวจีนได้แค่ไหนหลังจากที่เรานั้นเปิดฟรีวีซ่าจีน นายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยได้เห็นจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง 20 เท่าด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นการตอบรับนะครับกระแส
โอ้โห
วีซ่าฟรีนะครับที่เป็นเรียกว่าเป็น
นะฮะ
ช่วงคราวถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า
นะครับ นะฮะและที่สำคัญก็คือว่า ยอดจองโรงแรมนะครับก็เพิ่มขึ้นถึง 6,220% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยนายกรัฐมนตรีนะครับระบุประเทศไทยยินดีมากนะที่จะต้อนรับพี่น้องชาวจีนทุกคนนะครับประเทศมีทะเลสวยงามอาหารหลากหลายหวังว่าทุกนักท่องเที่ยวนะครับจะปลอดภัยและประทับใจนะฮะ
แต่มีคนเคลมนะคุณชูวัฒน์ มีคนเคลมต่อคือ
อ๋อครับ คุณธนกรเหรอฮะ
คนนี้เคยเป็นคนของรัฐบาลมาก่อนเหมือนกันในยุคของคุณประยุทธ์
ฮะ
ก็คือคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับตอนนี้ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าการที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะครับแห่
นะ
บินเข้ามาท่องเที่ยวไทยนะครับถือว่าส่งผลดีรัฐบาลนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นมาตรการเร่งด่วนที่สำคัญ
อืม
คุณชูอ่านฮะ
ฮะก็ที่สำคัญคือคุณธนกรบอกว่าข้อมูลท่องเที่ยวเนี่ยนะ
นี่ไง
เป็นผลพวงมาจากรัฐบาล
เป็นผลพวงมาจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างจริงจังและต่อเนื่องมาโดยตลอดและรัฐบาลชุดนี้ก็เร่งเครื่องภาคธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ด้วย
นะฮะ
นี่
ก็เห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นเครื่องจักรเครื่องเดียวแหละที่มันทำงานมาตลอดระยะเวลา9ปีที่พลเอกประยุทธ์คือขายการท่องเที่ยว ใช่ไหมแต่คุณจะบอกว่าเฮ้ยส่วนหนึ่งมาตรการนี้ไม่ได้กระตุ้นเลยผมว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเติบโตมากกว่าถึง20เท่านะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ห้องพักโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยก็แปลว่าเป็นการตัดสินใจในเชิงยุทธศาสตร์ที่มุ่งตรงนะพี่ดีแล้วมันไม่เสียอะไรมันไม่มีคอสอะไรมากเท่าไหร่ถูกไหมฮะทำให้การเข้ามาท่องเที่ยวแล้วใช้จ่ายเงินแล้วก็ช่วงนี้ชิงอะไรได้ชิงไปก่อนเพราะในระยะยาวสำหรับเศรษฐกิจจีนเนี่ยไม่สดใสแน่
ครับ โอ้โห
และเราก็จะต้องระหว่างเนี้ยศึกษาและหาตลาดให้ดีว่านอกเหนือจากตลาดจีนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะหาตลาดอื่นใหม่ๆเพื่อจะเข้ามาทดแทนตัวเลขลดลงของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
ฮะคือคุณธนกรแกคงจะแบบพยายามจะวาง position ตัวเองว่าเป็นคนที่คิด
เชื่อม
เป็นคนเชื่อมด้วยแล้วก็เป็นคนที่
เชื่อมอะไรฮะ
คุณประยุทธ์เป็นบิดาของประเทศมั้งผู้เริ่มต้นทุกอย่าง
อ๋อ
ทุกอย่างจะไปอธิบายอะไรจะไปสตาร์ทที่ประยุทธ์ไง
ครับ นะฮะ ขอโทษนะพลเอกประยุทธ์แกนั่งเลี้ยงหมาอยู่ที่บ้านแกเงียบๆดีๆอยู่แล้วแกก็คงไม่ happy หรอกอยู่ดีก็
มีคนไปพูดถึงแก
ทำให้คนดึงแก ใช่ไหมดึงแกมาเป็นแหม
แต่
ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีก
อันนึงก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยมันวัดผลคือจีนยังไม่ได้เปิดประเทศในเวลานี้ของปีที่แล้วเนี่ยจีนยังไม่ได้เปิดประเทศเพราะนั้นตัวเลข 6,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่วัดจากปีที่แล้วอันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ว่าผลจากวีซ่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ย3
ใช่
สัปดาห์ต่อจากนี้แหละเพราะว่าเมื่อมันเปิดประเทศมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะดูกันว่าในช่วง high season ของคือหมายถึงว่าเป็นช่วง golden month ของ
วันหยุด
Golden Week เนี่ยตุลาคมนี่แหละครับแล้วก็
จีน จนถึงตรุษจีนเลยเนี่ย
นะ
จนถึงตรุษจีนเนี่ยจะเป็นยังไง
ช่วงนี้จีนจะเข้ามาเยอะแล้วมันจะเข้ามาเยอะอย่างมีนัยสำคัญอันเป็นผลจากวีซ่าฟรีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเห็นกัน
ครับ
นะฮะคือมีหรือไม่มีมันก็ดีไหมมันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วอะถูกไหม
ดีกว่าใช่
แต่ว่าก็เห็นด้วยคุณธนกรนะครับที่บอกว่าในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยคงจะต้องให้ความสำคัญกับรายได้ที่นักท่องเที่ยวใช้จ่ายต่อหัวเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นการเน้นนักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวเชิงสุขภาพมาตรวจร่างกายมาทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง medical tourism ของเราในช่วงที่ผ่านมามันก็เคยได้รับความนิยมแต่ว่าในช่วงหลังมันก็ค่อยๆที่จะลดน้อยถอยลงไป
นะฮะจริงๆเนี่ย มันมีหนึ่งในนโยบายนะเมื่อก่อนตอนยุคของคุณทักษิณทำอันเนี้ยนะฮะมาเลเซียปรับไปทำสิ่งที่เรียกว่า second home ปีหนึ่งเขาได้เงินเขาได้คนเข้ามาอยู่ในประเทศเขาเนี่ย 7-8 หมื่นคนนะ
ฮะ
second home คืออะไร ก็คือว่าการที่คนยุโรปอะพี่ที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยได้บำเหน็จบำนาญซึ่งค่อนข้างดีเนี่ยมาเลเซียก็จะดึงดูดให้คนพวกนี้มาอยู่ แล้วก็มาใช้บริการเรื่องพวก health พวกอะไรต่างๆเหล่านี้ห้ามทำงาน ความหมายก็คืออยู่มาอยู่ซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อคอนโดซื้ออะไรได้อยู่ใช้เงินได้อย่างเดียวแต่สำหรับ
อยู่ใช้เงินได้อย่างเดียว
คนที่มาเป็น second home ซึ่งจะได้วีซ่าระยะยาวตรงนี้เนี่ยเขา happy เพราะว่าบรรยากาศอากาศแล้วก็พูดตรง
ค่าครองชีพถูกกว่า
ค่าครองชีพมันถูกกว่าและคิวในการรักษาในยุโรปเนี่ยมันยาว
ใช่
ในขณะที่ในมาเลเซียเนี่ยมันสั้นกว่านะครับมันก็ ยกระดับไอ้พวก tourism พวก medical tourism อะไรต่างๆเนี่ยให้มันยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
ก็รัฐบาลเศรษฐาก็ชัดเจนนะฮะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพูดเรื่องการท่องเที่ยวแล้วเมื่อวานก็ไปภูเก็ตพังงาที่พูดถึงเรื่องสนามบินแล้วก็พูดต่อไปว่า ภูเก็ตมันมีศักยภาพในการ พูดง่ายๆว่า ใช้เงินคนที่มาเนี่ยใช้เงินเยอะ
เยอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ เป้านักท่องเที่ยวอาจจะจำนวนไม่ได้เท่าเดิมแต่ว่าต้องขยายเวลาให้เขามาอยู่ได้นานขึ้น
อืม
ด้วยอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยซึ่งผมก็คิดว่าก็โอเคเป็น
นะฮะ ก็ต้องปรับเพราะว่าเราจะต้องปรับจากเขาเรียกว่าเศรษฐกิจแบบ backpacker ไปสู่เศรษฐกิจของ เลเซียคนที่มาจากยุโรปเนี่ยซึ่งสามารถพักได้ที 4-6 สัปดาห์
ใช่
เพื่อให้เขามาอยู่มาใช้จ่ายเงินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะ
ก็เมื่อเช้ากลับมาจากโคเปนเฮเกนน่ะเต็มไปด้วยฝรั่งนะครับคือทั้งลำเนี่ยโอ้โห
ฮะ
นี่ขนาดจะไม่เข้าหน้าหนาวนะโคเปนนะ
แล้วพวกนี้คือ high spender มาอยู่ก็มาอยู่อย่างดีและอยู่ยาว
อย่าง business class เนี่ย หัวดำแทบไม่มีเลยนะครับมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลยแสดงว่าคนสนใจเดินทางประเทศไทยเยอะมากแต่ว่าอันหนึ่งคือว่าถ้าเราต้องการให้เขาอยู่ระยะยาวหลายคนที่เผชิญปัญหาก็คือเรื่องของวีซ่าว่าคุณจะทำยังไงถ้าเขาไม่ได้ไปซื้อพวก Elite Card การที่เขาอยู่ยาวเกิน90วันที่เขาต้องไปรายงานตัวอะไรแบบนี้มันยังมีปัญหาแบบนี้อยู่ที่ต้องใช้เวลาในการที่จะต้องไปประสานกับตม.ให้ลดปัญหาด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในมุมมองของตม.ก็ยังมองคนต่างด้าวทุกคนแบบเท่าเทียมกันก็คือเป็นต่างด้าวไม่ว่าคุณจะเป็นแรงงานหรือว่าคุณมาใช้เงิน
เป็นปัญหาหมด
อืม
คือยังมองภัย มองคนต่างชาติแบบเป็นภัยคุกคามอยู่นะ
นะ
อืม
ในทัศนะแบบนี้นะ
อืม
นะ
อืม
ก็ปรับกันไปผมคิดว่าอันเนี้ยมันเราเริ่มต้นเห็นแล้วล่ะภัยเดี๋ยวนะรัฐบาลเพิ่งเข้ามากี่เดือนยังไม่ถึงเดือนแล้วมั้ง
ยังไม่ถึงเลย20
ฮะ
อืม
กว่าวัน
ก็ปรับอะไรได้เร็วแล้วเดี๋ยวรอดูว่าทั้งตัวพลังพาสปอร์ตเราที่จะทำให้สามารถเข้าไปในหลายๆประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่ารวมทั้งฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีเนี่ย
นะ
ครับ
มันจะมีอีกหลายๆประเทศหรือเปล่าอย่างเช่นอินเดียเนี่ยรออยู่ว่าจะเป็นคิวต่อไป
นะ
อืมครับ
นะ
คนอินเดียเนี่ยตอนนี้มาเที่ยวเมืองไทยติด top 3 แล้ว
อ่าฮะ
อืม
มากขึ้นก็น่าจะเป็นตลาดใหม่ส่วนที่เราแปลกใจคือคาซัคสถานเนี่ยแต่พอเราไปเห็นตัวเลข ของคนคาซัคสถานที่มาเที่ยวเมืองไทยก็เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็
อืม
รีบเปิดนะฮะ
ครับ